ก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Chillquarium โอเคเอาครั้งถูกแล้ว แล้วก็ <laughs> ครั้งนี้เริ่มใหม่ครั้งครั้งนี้เริ่มใหม่ครับผมก็ มาเล่นเล่นนานแล้วไม่รู้ทำไมอยู่ๆเริ่มใหม่นะฮะ โอเคก็เริ่มใหม่ทุกคน โอเค แล้วอ้อใช่ใช่ใช่ลืมเกือบลืมเกือบลืมไปเลย อัปเดตไม่ได้อยู่ดีเนาะ อัปเดตไม่ได้ป่ะมันต้องร้อยหนึ่งแล้ว มีแค่ห้าสิบบาท มีแค่ห้าสิบบาทก็ซื้อแม็กหมดเลยดิ หมดตูด โอ้โหเกลือ อู้ เกลือเกลืออู้ อู้ สามวัน สามวัน โอเค สามวัน สามวัน ได้มั้ยนะ ถึงชอบไอ้เอฟเฟกต์นี้เหมือนเดิมแบบ คู่ คุย คู่คุยคู่คุย ชอบชอบอ่ะ อ่า บูสามวันสองวันหนึ่งวัน แล้วก็อย่างแล้วก็ทุกคนสงสัยอ่า เกมนี้ทำอะไรก็ นั่งแหล่งหนิงปลาดูปลาเติบโตชิวๆอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย จนกว่ามันจะโต ตัวไหนอยากขายก็ขายตัวไหนไม่อยากขายก็แค่ล็อก ใช่ไหมวะนี่ไงล็อก ล็อก อุ้ยอ๋ออันนี้สีพิเศษล็อก แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ เกมมีแค่นี้แหละ มันคือช่วงคั่นเวลานั่นแหละ ไม่มีอะไรจะลงก็ลงเกมอย่างเงี้ยไป โอ้ตัวละ เออหุ้นตัวไวตัวไวตัวไวขาย <laughs> เฮ้ยพรุ่งนี้ตัวไวพรุ่งนี้ตัวตัวตัวไวนี่ต้องรีบซื้อให้ตัวแล้วขาย รีบโตเลยรีบขายมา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 ตัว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  โอ้มึงแหลกมากเลยมั้งเนี่ย เอ้ยคิดอะไรแปลกๆป่ะ <coughs> โอ้ยเนาะทำไมวะทำไมตัวกูต้องเป็นอย่างนี้วะ เออไม่โอเคไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไร สมองพี่เล่นเฉย โอ้ยโอ้ย โอเค อ่าตัวไหนใกล้ตัวบ้างวะดูหน่อยดิ ไม่เสียอ่าอันนี้ใกล้โตอันไหนวะ นี่ ตัวละ ทำอะไรเหรอ ทำอะไรกันมานะเอ้ยเออนะ โอ้โหศูนย์จุดศูนย์ห้าทำอะไรครับขายดิ ขายหาเอาเงินมาต่อทุนอันนี้ใกล้โตละ ชอบ สักนิดหนึ่ง นะนะสักนิดหนึ่ง โอ้เกลือแดก เป็นโรคไต โอ้ย ไม่เป็นไรได้เลยเกมหนึ่งตัวแล้วอีกกับ epic หนึ่งตัวถือว่าดีถือว่าดี นั่นแหละไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ผมไม่มีอะไรจะพูด ผมไม่มีอะไรจะพูดเพราะผมพูดตอนนี้มันก็คงเลยไปแล้วที่เรื่องที่ผมพูด ว่าตัดคลิปขี้เกียจตัด ขี้เกียจไม่ได้หรอกก็แค่ไม่มี อ่าไอ้แอปขี้เกียจโอ๊ตตายแล้วตัวแล้วใช่ไหม ก็ไปซะ ตัวแล้วก็ไปซะ เอ้ย อัดเข้าไปอัดเข้าไปตัวไวจะได้ขายขาย อัดเข้าไป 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 อัดเข้าไปไม่ไม่โตอย่างวะ โอ้โห อัดเข้าไปอัดเข้าไป จะดิ้นดีอ่ะเฮ้ยตัวแล้วตัวแล้วตัวนี้คอมมอน ห้าสิบ ขาย ถ้าถ้าคุณดูอย่างนี้แล้วนะและบอกผมด้วยนะว่าชอบแบบผมพูดมากหรือผมเงียบเงียบ เพราะตอนนี้ผมจะเงียบแล้วเนี่ย ไม่รู้จะพูดอะไร เรื่องคอมเรื่องอะไรพวกนี้ก็อยู่ในระหว่างดำเนินการ เอา ขาย ก็เลยก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ได้พูดอะไรหรอกแล้วมันรอมันเสร็จนั่นแหละคอมอ่ะ อืม คือครับอยากให้มีคอมเมนต์เยอะกว่านี้นะแต่แบบ มีแค่ไม่กี่คนที่มาเม้นต์อะ หรือผมไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์มาผมก็อ่านนะ ผมก็อ่านนะทำไมทำไมผมไม่มีใครไม่มีใครมาคอมเมนต์ เดี๋ยวทำไมทำไมมันวนกันวะอย่างเงี้ยแบบ เฮ้ยมัน มันมันไม่ไม่ได้พวกมากินนะมันวนเป็นวงกลมเลย circle อือหือ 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 เดี๋ยวพอในคลิปไม่มีอะไรมันเอาไม่เอาทีนี้ไม่กินเอาเอา เอาไอ้พวกเอาจะยาก เออ มันกระจายโหจุดๆเป็นอย่างเงี้ยไม่ได้เลย เดี๋ยวนะ ปกติมันจะโต ใช้เวลาเท่าไหร่วะพวกนี้ เฮ้ยมันใช้เวลาเท่าไหร่วะอย่าดูจริงๆอ่าห้านาทีสิบห้านาทีสามสิบนาที สามชั่วโมงโอ้สี่ชั่วโมงโอ้ โอ้โอ้ โอ้ย ทุกคนไม่ได้ดูพวกมันโตหรอกใช่ไหม หรือมาดูพวกมันโตผมไม่รู้แต่ผมแป๊บนึงนะ อีกละ ถ้านี่คือไลฟ์เนี่ย แป๊บนึงไปห้องน้ำแป๊บนึงกลับมากลับมา ทุกคนก็ทุกคนก็ฟังคลิปเพลินๆแล้วกันผมไม่ไอ้ที่เข้าห้องน้ำแบบ ไปแล้ว โอ้ย หายแล้วพันกัน ก็ ครับเมื่อกี้ผมไม้ตัด ผมไม้ตัดบอกเลยผมไม้อุ้ยตัด กินนี้มันกว่า stream นี่หว่าเออถูกคุณ ถูกคุณแล้วใครพูดกูก่อน <laughs> โอ้ยไม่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 ไอ้กาช่วงนี้ไม่ค่อยเล่นเลยกาช่วงนี้ไม่ค่อยเล่นไหมครับช่วงนี้ไม่นั่น ช่วงนี้เราทำนั่นแหละที่ไม่ค่อยได้ลงคลิป โอ้ ขาย นั่นแหละครับโอ้ย มาแล้วหนึ่งขาย โอ้ยอ๋อ เดี๋ยวเมื่อกี้เสียงโทรศัพท์ ยี่ห้าแล้ว โอ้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 มือสั่นใจสั่นใจสั่น อุ้ยสวยแต่อู้ อืมไม่เป็นไรเอ้ย สามเหรอ ไม่เป็นไรแค่ครั้งเดียวพอ มันมัน วู้ คืออะไรตัวใหม่เหรอ ยังไง อืมล็อกยังไงอ๋อนี่อยู่นี่อ๋อนี่ไงล็อก แล้วก็ โอ้สีใหม่ล็อกก่อนล็อกก่อน โอเค โอ้ ไม่ ไม่พูดเยอะ เจ็บข้อ เนี่ย อุ้ยช่วงนี้ใกล้ใกล้ตัวแล้ว อยากรู้สีจังเลย อ่าดูไหน อ่า ดูนี่ดูนี่อยู่ไหน ดูนี่อยู่ไหน ตัวนี้อ๋อนี่นี่ จงกินและเติบโต ผมว่าเสียงเกมดังไปได้เลยว่ะถ้าเสียงเกมดังไปก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าคุณไม่อยากฟังโอเคตัวละแต่ว่ามันต่างจากอื่นยังไง ไม่อู้ อู้อู้เดี๋ยวทีหลัง แป๊บนึงนะอ่านกี่ทีอ่านกี่ทีแล้วนะ มันโอเค อ่านมาสิบห้านาทีละ สิบสามนาทีเองเหรอ สิบสามนาทีเองโอเคไม่ถึงจิกไม่เป็นไร ชิวๆเออเอ๊ะ ถ้างั้นก็ มีเมาส์แบบปวดโคม่ามากเลยตอนนี้เอ้ยแต่ไม่ปวดค้างมันก็ได้ ได้ได้ได้ ตัวแล้วใช่ไหมตัวแล้วก็เอ้ยผิดตัวตัวแล้วก็ คลิปนี้ไม่ตัด เออที่นาทีคิดทีไม่ตัดสิบสามทีเหรอ แป๊บนึงนะขอดูอีกรอบดิ อืมสิบห้าทีแล้วป่ะ เอาเป็นว่าก็วันนี้พอแค่นี้แล้วกันนะครับ ก็ อาดิโอ ไปแค่นี้แหละแค่นี้แหละแค่อ่า มึนๆแล้วนึงนะ ก็วันนี้มีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากหรอก คั่นเวลา คั่นเวลาเฉยคั่นเวลา อาดิโอส เดี๋ยวผมต้องหาเวลาถามแล้วว่าจะเอา adios กับ adios adios แล้วกันนะครับผม adios